อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดอีกครับผมตั้งกล้องแป๊บนึงเฮ้ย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 อ๋อผมมองหาเบ็ดผมตั้งนานพี่น้อง เบ็ดงอครับ เบ็ดมีอาการครับผม นี่ครับ โอ้ย หลุดหรือเปล่า จุงกระแม่มอพกรุกเนี่ยครับผมสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกคนครับวันนี้ผมพามาปักเบ็ดครับผมฉลองเบ็ดใหม่ครับ ยี่สิบคันเหมือนเดิมครับผมพอเอาแค่พอได้ดูได้กินได้ตำน้ำพริกได้ต้มนะครับผม นะคะอ่ะยี่สิบคันเบ็ดคันใหม่ครับสั่งมาจากเน็ตนะผม จำชื่อเฟซเขาไม่ได้ <laughs> เบ็ดสวยอยู่ครับผมเบ็ดเบอร์น่าจะเบอร์สิบสามเบอร์สิบสี่เนี่ยนะครับ ของตาฉลามนะครับผมเชือก พี นะครับเชือก พี อย่างดีเลยคันสวยมากเก็บงานเนียนดีครับ อ่อนดีครับผมโอเคเดี๋ยวไส้เดือนเช่นเคยครับผมนี่ครับหมายเป็นหมายริมคลอง นะฮะเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับผมมีเวลาน้อยใส่เสร็จแล้วจะได้กลับบ้านไปทำกับข้าวลูกครับเดี๋ยวมาเจอตอนคืนครับผมเริ่มเลยครับ เพิ่งมาใส่ครั้งแรกครับ
สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับผมเซียนนกอาหารป่านะครับวันนี้มากับนี่ครับ
หมายนี้ไม่รู้จะมีปลาไหม
มือฉมังครับ
เซียนเซียนเอ๋อ
นี่เซียนเอ๋อครับพาร์ทครับน้องพาร์ท
เซียนเออ
วันนี้พามาใส่เบ็ดนี่ครับหมายริมคลอง หมายริมคลองครับสวยๆครับ โอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงจะตามมาดูครับ เหยื่ออะไรครับนี่เหยื่อของเรา
อืมไส้เดือนร่วงครับ
เอาละเสร็จแล้ว
นี่ใส่เดือนครับพี่น้องโอเคครับ
เออ เงาะครับเงาะ เงาะเงาะเงาะ
เซียนมา
เลย ไปแล้ว มาครับผม เอาละโอ้โห โอ้โหลื่นครับ โอ้ อุ้ย
เอาบอตัวใหม่อยู่ครับ ยังไงมากครับ
เนี่ย
มันจะลงไปทำไมถ้าลื่นลงไปมันช่วยไปได้บ่ทันเด้ เออไส้เดือนจะหมดหรอ ใส่สองหลังเอง
เดี๋ยวเพี่บอก
อือ
เอาละทุกคน คันสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวคืนนี้มาว่ากันเหยื่อหมดแล้วด้วยครับผม ไส้เดือนก็หาขุดไม่มีเลยครับแทบไม่มีเลยหาขุดยากมากนะครับผม กว่าจะเจอแต่ตัวโหใช้เวลาขุดเป็นชั่วโมงเลยเดี๋ยวคืนนี้จะหาออกหาจับจิ้งหรีดครับ เกิดได้ไงก็เอามาเปลี่ยนเนาะ เดี๋ยวรู้กันครับว่าจะได้จะหมานไหมไปครับผม คันสุดท้ายครับ สวัสดีตอนคืนครับ มัวจะเดินจับเขียดอยู่ไม่มีเหยื่อมาดูคันนี้ติดปลาแล้วครับผมนี่ไอช่อน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดอีกครับผมตั้งกล้องแป๊บนึงไอช่อนนะ มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับแต้มแรกครับเออ โอ้โหใส่ช่อนป๊อกช่อนป๊อก ใส่สวยสวยสวย ช่อนป๊อกแป๊กครับผมนี่แต้มแรกมาถึงแต้มแรกเอ้ยขั้นแรกก็กินเลยครับ โอ้มันหมายครับผมขั้นแรกนึกว่าไม่ติดครับเห็นพันกอหญ้านิดนึง โอ้ตัวสวยครับกำลังวัยรุ่น มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับผม สนอมสนอมมาแล้วครับ เอาแล้วครับมีลุ้นอีกแล้วครับอันที่สองครับ
อี
เฮ้ย
อี อี
เดี๋ยวเอาตั้งกล้องไว้นี่ดีกว่าเห็นปลาเลย
ดุกดุกดุก
เฮ้ยไม่ใช่ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาเนื้ออ่อนครับ
ปลาดุก
น่าหลุดแล้วครับ
เอาหลุดเรียบร้อย
โอ
โอ้
้
สลาบ
เนี่ยปลาเนื้ออ่อนปากมันจะเปาะโอ้ตัวใหญ่ดูนะ
ใหญ่ดิ
ตัวเบ้อเลย
บอที่ตักมานำเออ
สวัสดีตอนเช้าครับเมื่อคืนลืมปิดจ็อบให้ <laughs> ดูเวลาอีกที สามทุ่มโอ้โหเกือบไม่ทันไปรับแฟนครับ เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่งหลุดไปตัวหนึ่งครับผม หลุด ปลาเนื้ออ่อนไปโอ้โหตัวใหญ่เลยเสียดายครับ ปากมันอ่อนนะตัวมันก็อ่อนปากมันก็อ่อนว่ากินนิดนึงมันก็ทำท่าจะหลุดแล้วก็เติมเหยื่อจิ้งหรีดไปหมดเลยครับแล้วก็เหยื่อหอยไอเหยื่อ ปลาเออ ทากลิ้นหมาเออสองตัว <laughs> นึกไม่ออกโอเคไปลุ้นกันครับผมว่าเช้านี้จะเป็นยังไงเมื่อคืนฝนตก นิดนึงเดี๋ยวใช้คำว่าตกเลยแค่รินรินนะผมรินนิดนึง ไปครับผมโอ้บรรยากาศโคตรดีเลย ฝนตกแล้วบรรยากาศดีดี วังเฮือเฮือใจจะขาด เบ็ดตั้งสองคันเลยครับ เอื้อ อันนี้ก็ตั้ง เฮ้ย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 โอ้ไม่ตั้งครับโอ้ติดครับผมโอ้ติดผมหมู ติดผมหมู ผมหมูก็ติด เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คันเบ็ดหายไปไหน โอ้นี่ไงโอ้ยบ้าเอ้ยนี่นี่ ผมเห็นไอ้นี่นึกว่าเบ็ดจมบรรยากาศเช้านี้ก็ยัง สดชื่นเหมือนเดิมครับ บรรยากาศเช้าๆครับนี่ครับ ฝนโปรยรินรินนะครับ ฝนริน ฝนรินฝนริน โอ้ปลาขึ้นไม่ติดเลยครับอันนู้นก็ไม่ติด อันนั้นก็ไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวเดินไปดูก่อน เดินกลับมากู้ทีหลังเพราะว่าต้องกะขากลับตรงนี้อยู่แล้ว โอ้ นี่ ไม่ติดครับผมไม่มีอาการ เหยื่อจิ้งหรีดเหือยังไม่ทำงานดีเท่าไหร่ โอ้โหเบ็ดไม่โค้งไม่อะไรนะครับ อันนี้ก็ไม่ติดอันนี้หลุดนะครับหลุดปลาปลาเนื้ออ่อนเมื่อคืน อันนั้นก็เงียบครับผมไปเดี๋ยวเข้าไปลุ้น ฝั่งนู้นครับผมตรงคลองฝั่งนู้น ขอกู้เบ็ดแป๊บหนึ่งอ๋อผมมองหาเบ็ดผมตั้งนานพี่น้อง เบ็ดงอครับ เบ็ดมีอาการครับผม นี่ครับ โอ้ย หลุดหรือเปล่า อุ้ยแป๊บหนึ่งครับผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ไป ดูครับ โอ้ยพันจนหลุดครับผม โอ้ย โอ้เสียดายครับ ไปดูต่อครับตรงนี้ เหยื่อลิ้นหมา นะครับดูว่าเป็นไงโอ้โห <laughs> ถ้าจะไม่ผิดตรงนี้เป็นเหยื่อลิ้นหมาครับ ไม่กินครับผมไม่ติด โอ้ความหวังผมเลยนะเนี่ย ทำไมไม่ติด โอ้เบ็ดเบ็ดเหยื่อหมดครับ ปลาอะไรกินทำไมไม่ติดอ่ะ โอ้ฝนทำท่าเหมือนลงเม็ดใหญ่กว่าเดิมครับ เสียนุทำไมช้าจังเลยฮะ มาแล้ว <laughs> โอ้บ่นพูดมาปั๊บเลย บ่นปุ๊บมาปั๊บโอ้โหเหมือนเดิมครับไม่ติดครับผม เดี๋ยวกู้ขึ้นมาครับ โอ้เสียนุบอกว่าปลาหลุดหลายคันเลยครับ หลุดหลายคันหลุดหลายคัน โอ้อันนี้เหมือนเดิมครับ <laughs> ไม่ติดไม่ติด เอาแล้วครับคันสุดท้ายของผมครับ <laughs> เป็นไง
โอ้ action ขึ้นบนต้นไม้ปะ
เหยื่อดินหมาทำไมไม่กินวะ
หลังสุดท้ายอะไร
ไม่ติดวะ ไม่มีปลาช่อนบ่ โอ้มาพันอะไรงี้นุ
พี่น้องหลังสุดท้ายฮะ ว่าไงเซียน เซียนเหมาครับเซียนน้ำเหมา
โอ้
ดูครับหลังสุดท้ายผมไม่ติดนะ
แค่มาปะอันนี้เฉย
ติดนะพี่น้อง
ๆเดี๋ยวไปดูของเซนุครับผลงาน เซนุบอกว่าเบ็ดหายขั้นหนึ่งครับกำลังเดินหาอยู่
เดี๋ยวผมหายคันนึงครับพี่น้องตอนนี้ กำลังเดินหาอยู่ครับ
เจอยัง
คันนึงครับพี่น้อง
เป็นลืมมาตรงไหนบ่
ลูก
ปลาติดปลาละมั้งนี่
เอาอยู่พี่ พี่น้องเบ็ดผมหายคันนึงครับไม่รู้ตรงไหนเดินหาอยู่เนี่ยพี่น้อง เบ็ดหายคันนึง ไหนอยู่ตรงไหนเปล่า ตรงนี้บ่ เดี๋ยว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  เดินหายเอาเจอแล้วบ่ เดี๋ยวเราน้ำเมาก่อน
เอาเลยมาเลย
โอ้นี่คันที่หายอยู่นี่
เอา
อู้สภาพใส่เบ็ดไม่รู้เรื่อง
จะไม่รู้เรื่อง
เซียนนู เซียนนูใส่เบ็ดไม่รู้เรื่องครับพี่น้อง
<coughs> ดูติดปลาหรือเปล่า
ดูดิไอ้คันสุดท้ายนี่ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรวะน่ะ
เอาปลาอะไรเปล่า โอ้
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเก้าบอ่ะ
เอา
โอ้โหตัวใหญ่เลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรวะ
โอ้โห
เอ้า
ปลาเนื้ออ่อน
นี่บ่ปลาเนื้ออ่อนอ่ะ
ใช่ใช่โอ้โห
ใช่บ่ เฮ้ย
ดูปลาเขาสิครับปลาล่าเนื้อ
อันนี้ปลาเนี่ยโอ้ยโอ้ฟันแบบนี้เลยอ่ะ
อือหือ
ฟันแบบเป็นเส้นโอ้ยฟัน
ขมด้วยนะ
ฟันเป็นแสนซี่เลยอ่ะ
ผมผมยิก
โอ้ดูดิ
โอ้โห ผมโอ้โหฟัน
ปลา
บอ
นี่บ่ปลาเนื้ออ่อน
ใช่ดูดูจับดูตัวตัวมันจะอ่อนๆเนื้อนิ่มๆ
โอ้ ใช่ใช่ใช่เนื้อนิ่ม
เออปลาเนื้ออ่อน
โอ้นี่บ่ปลาเนื้ออ่อน
โอ้โหมาแล้วครับแต้มแรก
มาครับ แต้มแรกของเซียนโนครับผม คิดว่าจะแห้วแล้วผมอ่ะ
ไม่ถึงไง
ผมคิดว่าจะแห้วแล้วนะ
หลุดหลายคันบ่
โอ้ดูหลายคันแบบคันโอ้แบบอะไร action อ่ะโอ้พันกว่าหยาด
เออ
โอ้สุดยอดอ่ะหลายหลังอ่ะเฮ้ยมาหลังนี้เออยังถือว่าได้
โอ้
ยังถือว่าได้อยู่โอ้
ของหน้ากับพันคันหนึ่ง
บ่
เออหลุดคันหนึ่ง
เห็นกระดูกข้างในเลยนี่พี่น้อง
โอ้โหเอามาแล้วพี่น้อง
โอเค
นี่ โชว์ผลงานครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เซนุ มาเอง
จับตรงๆนี่ ตรงๆเอ๊ะ
นี่อ่ะโอเคพี่น้อง ผมก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับหลุดแต้มหนึ่งของเซนุได้แต้มหนึ่ง
แบบนี้จับก่อน
แต่ว่าหลุดไปหลายคันเลยนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูผลงานของเซนุได้นะครับเซนุอาหารป่าฝากช่องหลานผมด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยววันนี้เราก็ ถือว่าพอได้ตาน้ำพริกนะครับผม ได้เมื่อคืนแต้มหนึ่งปลาปลาช่อนนะครับ แล้วก็ ตอนเช้าปลาหมอปลาเนื้ออ่อนแบบนี้แหละตัวน่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับผมหลุด นะครับผมดึงขึ้นมาแล้วมัน ติดไม่ดีหลุดครับผมไปไปเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามแล้วก็แชร์ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนกับบรรยากาศช่วงเช้าๆแบบนี้ครับ โอ้โหสุดยอดมาก เปียก ฝนตกปรอยๆไปครับผม